มนุษยชาติมักที่จะพลาดผลประโยชน์ของตัวเองเสมอ ด้วยการรีบตีความสิ่งที่เพิ่งได้รับมาด้วยสมองกับศักยภาพของตัวเอง ส่วนใหญ่แล้วก็มองว่ามันไม่เหมาะสม ไม่เข้าพวก ไม่เกี่ยวข้องกัน หรือก็คือไม่ใช่เรื่องของมัน บางครั้งก็มองเป็นเรื่องเหลวไหล เรื่องที่ไม่ใช่ เรื่องผิดเพี้ยนเทียมเท็จ หรือก็คือเรื่องของผีมารซาตานไปโน่น เธออยากบอกว่า เธออยู่กับมนุษย์ทุกคนตั้งแต่วินาทีแรกแห่งการปฏิสนธิ และจะอยู่ตลอดไปจนละสังขาร ดังนั้น อีกหนึ่งวิธีการในการพัฒนาจิตวิญญาณ เธอจะส่งเรื่องราววิญญาณให้กับมนุษย์แต่ละคน ด้วยสิ่งที่คนนั้น เกลียดที่สุด ไม่ชอบที่สุด ไม่เห็นด้วยที่สุด ไม่เข้าพวกที่สุด ไม่เกี่ยวข้องที่สุด ไม่เหมาะสมที่สุด เหลวไหลที่สุด ไร้สาระที่สุด ไม่มีเหตุผลที่สุด หรือเรื่องที่ฟังหรืออ่านแล้ว สะดุดหัวทิ่มหัวตำที่สุด คำถามคือ ทำไมต้องส่งแบบนี้ คำตอบง่ายๆก็คือ ถ้าส่งเรื่องที่มนุษย์ผู้นั้น เชื่อได้ง่ายที่สุด มีเหตุผลที่สุด เข้าท่าเข้าทางที่สุด เข้าใจได้ง่ายที่สุด ไม่งงงวยและมีสาระมากมาย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่สมองรับรู้ไปแล้ว แล้วถ้าสมองรับรู้ไปแล้ว แล้ววิญญาณจะได้ประโยชน์อะไร ถึงตรงนี้ ถ้าใครมีความสัมพันธ์ฝ่ายวิญญาณในระดับหนึ่ง ย่อมต้องมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างแล้วว่า ก่อนหน้านี้ของแต่ละคนนั้น ได้ปฏิเสธและเพิกเฉยเรื่องราวเหล่านี้มามากมายเพียงใด เธออยากย้ำว่า มากมายเหลือเกิน คำที่เธอว่าทุกคนพลาดมากมาย มันไม่เว้นแม้แต่คนที่สนทนากับพระวิญญาณได้ด้วยนะ เพียงแค่คนที่สนทนากับพระวิญญาณได้ ก็แค่อาจจะพลาดน้อยกว่าคนอื่นสักหน่อย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คนที่มีความสัมพันธ์ฝ่ายวิญญาณ ก็ย่อมจะไวและสังเกตฝ่ายวิญญาณมากกว่าคนปกติแค่นั้นเอง ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณ จะเอะใจและเฉลียวใจในเรื่องใดๆที่เข้ามาในชีวิตเสมอ และจะไม่ยอมปล่อยให้ความคิดเหนือวิญญาณ โดยไม่ยอมให้ความคิดคิดว่านั่นคือเรื่องบังเอิญ เพราะถ้ามันเป็นเรื่องบังเอิญ คนคนนั้นก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหล คือเรื่องไม่เหมาะสม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกัน คนคนนั้นก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหล ไวฝ่ายวิญญาณเท่าไหร่ ก็พลาดน้อยแค่นั้น และถึงตอนนี้แล้ว ถ้าใครสังเกต ก็จะเริ่มเอะใจแล้วว่า ก่อนหน้านี้มาทั้งหมดทั้งชีวิตนั้น แต่ละคนสละสิทธิ์ของที่พระวิญญาณเอามาวางไว้ตรงหน้าเหมือนเรื่องบังเอิญมากมายแค่ไหน การมีความสัมพันธ์ฝ่ายวิญญาณกับพระวิญญาณของแต่ละคน มันไม่ใช่เรื่องหน้ามือกับหลังเท้า หรือขาวกับดำ หรือตีความแบบมนุษย์ว่า พอรับพระวิญญาณวันนี้ปุ๊บ พรุ่งนี้ตื่นมา ก็เป็นคนวิญญาณจ๋าเลย โอ้ มันง่ายไปไหม มนุษย์เลือกสละสิทธิ์มากแค่ไหน เพราะไม่สังเกต ความห่างกันของความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆห่างออกไปมากแค่นั้น ในทำนองเดียวกัน หากมนุษย์เลือกใช้สิทธิ์เพิ่มขึ้นมากแค่ไหน เพราะยอมสังเกต ความห่างก็จะค่อยๆใกล้เข้ามามากแค่นั้น แน่นอนว่าช่วงแรกๆ ก็ต้องสละสิทธิ์มากกว่าใช้สิทธิ์ แต่พอใช้สิทธิ์ไปเรื่อยๆ ระยะหลังๆ มันก็จะใช้สิทธิ์มากกว่าสละสิทธิ์ ความสัมพันธ์คือสิ่งที่จะนำไปสู่การเติบโตฝ่ายวิญญาณ